คาชามิ
สัมพุท
เทอาทวีสัญจะทวาตสัญจะสหัสเกปัญจสตสหัสสานินามามิสิรสาอหังเตสังฆามันจะสังฆันจะอาทะเลนะนามามิหังนมการานุภาเวนะหันตวาสัพเพอุปาทเวอเนกาอันตรายาปิวินาสันตุอาเสสโตสัมพุทเทปัญจปัญญาสัญจะจตุวิสติสหัสเกปัญจสตสหัสสานินามามิสิรสาอหังเตสังฆามันจะสังฆันจะอาทะเลนะนามามิหังนมการานุภาเวนะหันตวาสัพเพอุปาทเวอเนกาอันตรายาปิวินาสันตุอาเสสโตสัมพุทเทนะโมตระสเตอาตจาตาริสสหัสสเกวิสติสตสหัสสานินามามิสิรสาอหังเตสังฆามันจะสังฆันจะอาทะเรนะนามามิหังนมการานุภาเวนะหันตวาสัพเพอุปันตเวอเนกาหันตรายาปิวินาสันตุอาเสสโต
เสว
นาจะปารานังปันติตานันจะเสวนาปูชาจะปูชนิยานังเอตัมมังคลโมตมังปฏิโลปเตสวาโสจะบุเพจะกตบุญญาตาอาทสัมมาปณิเตจะเอตัมมังคลโมตมังปาหุสาจารจะเสปัญจะวินโยจะสุเสกิโตสุภาสิตาจยาวาจาเอตัมมังคลโมตมังมาตาปิตุปาทานังพุทธทาราสสังฆโหอนากุราชกัมมันตาเอตัมมังคลโมตมังทานันจะธรรมจริยาจยาตกานันจะสังฆโหอนวาจานิกัมมานิเอตัมมังคลโมตมังอารติวิรติปาปามาชปานาจะสัญญโมหามมาโตจะธัมเมสุเอตัมมังคลโมตมังคารโวจะนิวาโตจะสันตุติจะกตัญญุตากาเรนะธัมมาสวนังเอตัมมังคลโมตมังขันติจะโสวจาสตาสมนานันจะทาสนังกาเรนะธัมมาสากาชาเอตัมมังคลโมตมังตโปจะพรหมจริยันจะอริยสัจจานทาสนังเนปานาสาจิกิริยาจะเอตัมมังคลโมตมังพุทธาสโรกคัมเมหิจิตังยาสนกัมปฏิอโศกังวิรชังเกมังเอตัมมังคลโมตมังเอตานิสานิกาตวานาสาพาธรรมปราชิกาสาพาทโสติงคาชันติตันเตสังมังคลโมตมันเต
ยังกิน
จิเวตังอิทวาหุรังวาสาเกสุวายังรัตนังปณิตังนโนสมังอาทิตถาคเตนะอิทัมปิโพเทรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุกยังวิรา อมตังปณิตังยถาชกาสากยมุเนสมาหิโตนะเตนะธัมเมนะสมาธิกินจิทัมปิธัมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวาติโหตุยามโพธเสโทปริวันนเยสุเจงสมาธิมานันตริกันยมาหุสมาธินาเตนะสมนเวจติธัมปิธัมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวาติโหตุเยปุกราอัตสตังปสัทธาจตาริเอตานิยุคานิโหติเตธาตินยาสุขตัสสสาวกาเอเตสุทินนานิมหาปลานิตัมปิสังเกรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวาติโหตุเยสุปโยตามนัสสาทานเหตนิกามิโนโคตมสาสนามิเตปฏิปตาอมตังวิไคหรัตตามุทานิปุเตงปุญชมานาอิทัมปิสังเกรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวาติโหตุขีนังปุรานังนวังนาติสัมภวังวิราตจิตตายติเกภวาสมิงเตขีนพีชาอภิรุณดิฉันทานิพันติทีรายทายัมปฏิอิทัมปิสังเกรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวาติโหตุกรณียมาตกุสเลนะยันตังสันตังปะตังอภิสเมจะสะโกอุโชจะสุโชจะสุวโจจะสมุทุอนัตติมานิสันโตสโกจะสุภโลจะอปกิจจะสัลลหุกโวติสันเตนกริโยจะนิปโกจะอปะคาโปกุเรสุอนันุเคโตนะจะโกทังสมาจเรกินจิเยนะเวนโยปะเรอุปวัตยงสุขิโนวาเคมิโนโหตุสาเพสัตตาภวันตุสุขิตาตาเยเกจิปานโพตาติตสาวาทาวราวาอนวเสสาติกาวาเยมหันตาวามาชิมาราสกาอนุกทุราทิทาวาเยจาทิทาเยจทุเรวสันติอวิทุเรภูตาวาสัมภเวสีวาสาเพสัตตาภวันตุสุขิตาตานะปโรปรังนิโกเพตนาติมันเยตกะกตินางกินติพยาโรสนาปฏิกสัญญาณัญญมัญญาสตุกเมชยมาตายถานิยังปุตังอายุสาเอกปุตมนุรักเอเอวัมปิสัพพปุเตสุมาณสัมภาวะเยอปริมาณังเมตัญจะสัพพโลกัสมิงมานะสัมภาวะเยอปริมาณังอุตังอโทจติริยัญจะสัมภาทังอเวรังอสปตังเตทัญจลังนิสินโนวายาโนวายาวตาสวิกตเมโทเอตังสติงอธิไทยพรัมมเมตังวิหารังอิตมาหุเตทินจาตุปคัมมสีรวาคาสเนนะสัมปันโนกาเมสุวิเนยเกนะหิชาตุกาปะเสยังปุณเรติ ปมาโน
พุทโธอัปมาโนธัมโมอัปมาโนสังโฆปมาณวันตานิสิเลงสปานิอหิเวสิกาสตปติอุณานาภิสรภูโมสิกากตาเมราคากตาเมปริตาปฏิกมันตุภูตานิโสหังนะโมภะคะวะโตนะโมสัตตานังสัมมาสัมพุทธานัง
อุเทจยานจากุมาเอกราชาหริสวันโน
ทเวปภาโสตังตังนามาสามิอริสวันนาปทเวปภาสังตยาจตุตาวิหเรมุติวสังเยพระมนาเวจกุสาพธรรมเมเตเมนะโมเตจะมังปารยันตุนะมาตุโพธานัง
นะมาตุโพธิยา
นะโมวิโมตานังนะโมวิโมติยาอิมังโสปริตังกาตวะโมโรจรติเอสนาอเปตยัญจากุมาเอกราชา
อริสวันโน
ปทเวปภาโสตังตังนามาสามิอริสวันนังปทเวปภาสังตยาจตุตาวิหเรมุราติเยพระมนาเวสกุสาพธรรมเมเตเมนะโมเตจะมังปารยันตุนะมาตุพุทธานัง
นะมาตุโพธิยา
นะโมวิโมตานังนะโมวิโมติยาอิมังโสปริตังกาตวะโมโร
วาสมกาปยิติ
ทุกขาปตาจเนทุกขาพยาปตา
จเนพยาโสกปตา
จเนโสกาโหตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจามเหหิสัมปทังปุญญสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาทานังททันตุสัทธายสีรังรักขันตุสัมปทาภาวนา
พิรตาโหตุ
คาชันตุเทวตากตาสัพเพพุทธาปราปตา
เจ
กานันจะยังพลังอรหันตานัน
จะเตเชนะรักขังพันธานิสัพพโส
อิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธ
เว
ชาจรณสัมปันโนสุขโตโรกวิทูอนุตตรโรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมโนสานังพุทโธภะคะวะติสวากขาโต
ภะคะวตาธัมโม
สันเทติโกอากาลิโกเฮหิปัสสิโก
โอปะนะยิโก
ปัจจตังเวทิตาโพเวนโยหิติสุปฏิปันโน
ภะคะวะโต
สาวกสังโฆอุชุปฏิปันโน
ภะคะวะโต
สาวกสังโฆยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโน
ภะคะวะโตสาวกสังโฆ
ยะติทางจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสบุคลา
เอสะภะคะวะโต
สาวกสังโฆอาหุนยโยปาหุนยโย
ทักขินยโย
อัญชริกรณิโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสส
ติ
อาหุงสหสมภิเนมิตาสาวุทานตังกรีเมขรังพุติตโกลัสเสนมารังทานา
ทิตาม
วิธินาชีตวามุนินโททันเตชะสาภวตุเตชยมังครานิมาลาติเรกมภิโยจิตสาภราเตงโกรัมปนาระวกมากมตาตยาขันเตสุทันตวิธินาชิตวามุนินโททันเตชะสาภวตุเตชยมังครานินาลากิเรงคชวรังอติมาทโพตังกาวากิจากรรมสนีวสุธานุนันตังเมตัมปุเสกวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังครานิโอกิตตะกมติหาตสุธานุนันตังทาวันติโยชนะปะทังคุริมาระวันตังอิติปิสังคตมโนชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิอัตวานกัตมุตรังวิภคาภินิยาชินชายโตทวชนังชนะกายมาเชสันเตนะโสมวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิสัจจังวิหายมติสัจจกวาทเกตุงวาทาพิโรปิตมนังอติอันทภูตังปัญญาปฏิปชริโตชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานินันโทปนันทภุชกังวิพุทังมหิติงปุเตนะเทระภุชเกนะสมาปยันโตอิโทปเตสวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิทุกขาอติติภุชเกนะสุทาตหะทังรามังวิโสติจุติเมธิปกาพิธานังญาณาคเตนะวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิเอตาปิโพธชยมังคลาอัฏฐคาทายโยวาจโนทินาทิเนสรเตมตันติหิตวานะเนกวิวิธานิจุปัตถวานิโมขังสุขังอธิกมยนโรสปัญโยการุณิโกนาโถหิตายสัพพปานินางปุเรตวาปารมีสัพพะปะโตสัมโพธิโมตมังเอเตนะสัจวาเจนะโหตุเตชยมังคลังชยันโตโพธิยาโมเรสากยานังนันทิวัตโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยาสุชยมังคะเลอปราชิตปัลลังเกสีเสปทวิโภคะเลอภิเสเกสาปพุทธานังอากาปโตปโมทันติสุนาคตังสุมังคลังสุปปาตังสุโหติตังสุขโนสุโมโหโตจะสุยิทังพรหมจาริสุปทากินังกายกัมมังวาจากัมมังปทากินังปทากินังมโนกัมมังปณิทิเตปทากินาปทากินานิกาตวานรปันตเต ปทากิเน